อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็อยาก มีแบบผลงานการแสดงที่ดี อยาก มีเพลงเหมือนกันนะครับแล้วก็ปีนี้ออฟโรดก็จะแบบหลักๆก็คือออฟโรดก็จะแบบว่า เลี้ยงดูพี่อู๋ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ออฟโรดคิดเลยว่าปีนี้เงินที่ออฟโรดได้ปันผลมาหรือว่าในการลงทุนอะไรต่างๆอ่ะออฟโรดก็อยากจะแบ่งไว้ให้พี่อู๋ด้วยสัก 40% ในการใช้แบบอนาคต แล้วออฟโรดคิดมาหมดแล้วว่าไม่ว่าพี่อู๋จะทำอะไรก็ตาม ออฟโรดจะเอาเงินให้พี่อู๋ 10%
แล้วก็พี่ก็จะ
เฮ้ยหมดแล้ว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 พูดไปแล้ว
พี่อู๋ พี่อู๋ก็จะแบ่ง
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดเขาข้ามไปเรื่องอื่นแล้ว
เงินให้
โอ้โห
เดี๋ยวปีนี้พี่จะซื้อบ้านให้หนู
คิดอยู่ แต่ว่าตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่มันเป็นแบบเป็นพันธุ์แฮมสเตอร์ก็เลยคิดว่ามันจะมีกรงที่เป็น
หลังหนึ่ง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่มีท่อเยอะ
ไม่ต้องพูดแล้ว
ๆต้องมีบ้านให้หนูไง